เรียนแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เคารพ กองพลพัฒนาที่ 1 ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ กล่าวอาศิรวาท ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 ดังนี้ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ร่วมพิธีวางพานพุ่ม ถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีจุดเทียนชัย ถวายพระพรชัยมงคล จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และชุมชนคลองเตย ล็อก 456 เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร พิธีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ บริจาคโลหิตเพื่อเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองในการรักษาผู้ป่วยให้กับสภากาชาดไทย ได้ปริมาณโลหิตจำนวน 53,550 ซีซี ร่วมกิจกรรมโครงการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามจำนวน 100,000 ตัว จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี 4 กรกฎาคม 2565 โดยร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตัดแต่งกิ่งไม้ เก็บกวาดใบไม้ และเก็บขยะ ณ บริเวณสถานปฏิบัติธรรม ไร่เทพรักษา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีรับมอบสูจิบัตร ในพิธีรับพระราชทาน แพะพันธุ์แบล็กเบงกอล ซึ่งโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 1 ได้รับพระราชทานแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลจำนวน 3 ตัว ณ โครงการเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์แบล็กเบงกอล ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ให้การต้อนรับพลเอกวิจักร สิริบรรสพ ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา เดินทางตรวจเยี่ยม ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 1 ให้การต้อนรับพลอากาศเอกจอม รุ่งสว่าง องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ ติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่ภาคกลาง เดินทางมาติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ให้การต้อนรับพลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่ 1 ตรวจพื้นที่การจัดโครงการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติ ประจำปี 2565 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ณ อ่างเก็บน้ำทุ่งขาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จัดบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง การสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับราษฎรอย่างยั่งยืน ให้กับกลุ่มพัฒนาอาชีพจำนวน 200 นาย ในเขตอำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ บ้านบ่อหวี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี การช่วยเหลือประชาชน ให้การต้อนรับพลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานพิธีส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ และด้อยโอกาสในชุมชนเขตคลองเตยจำนวน 6 หลัง พร้อมทั้งมอบสวนหย่อมให้กับชุมชนล็อก 456 ชุมชนคลองเตย เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมโครงการอาร์มี่ไบค์จักรยานสานฝันปันสุข และโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง ร่วมพิธีเปิดโครงการ มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สิน ครัวเรือน จังหวัดราชบุรี เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สิน และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ปัญหาหนี้กองทุน เงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หนี้เช่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ หนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล จัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำเพื่อชุมชน โดยร่วมดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำและปลูกต้นไม้ ณ โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วย จังหวัดเพชรบุรี เข้าดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชน ในพื้นที่บ้านหนองครกอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ซึ่งประสบวาตภัย ส่งผลให้หลังคาบ้านเรือนได้รับความเสียหาย พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบวาตภัย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น การปฏิบัติตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา เยี่ยมเยียนครอบครัวของน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2565 ที่มีฐานะยากจน เพื่อพบปะพูดคุยและให้กำลังใจ พร้อมทั้งมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคในเบื้องต้น ซ่อมแซมปรับปรุงภายในบ้านที่ชำรุด และได้ให้พูดคุยผ่านทางระบบวิดีโอคอล สนับสนุนกิจกรรมดนตรีในสวนเบญจกิติ ครั้งที่ 2 โดยวงดุริยางค์ทหารบก และจัดบอร์ดโครงการก่อสร้างสวนป่าเบญจกิติ ให้ผู้ร่วมชมได้รับทราบโครงการด้วย มีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก การปฏิบัติอื่น ๆ ที่สำคัญ ให้การต้อนรับผู้บังคับบัญชา อาจารย์ และนักศึกษาวิทยาลัยการทัพบก หลักสูตรหลักประจำ ชุดที่ 67 ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมกิจการ กรมการทหารช่าง ณ สโมสรนายทหาร ค่ายบุรีฉัตรอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี จัดพิธีอำลาชีวิตราชการทหารกองประจำการ และปฏิบัติตนต่อธงชัยเฉลิมพลของทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ณ แหล่งชุมนุมนายทหารสัญญาบัตรค่ายศรีสุริยวงศ์อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี กองพลพัฒนาที่ 1 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ